มาดูบรรยากาศเริ่มต้นครับ ตอนนี้นักเรียนก็ทยอยกันมาถึงที่ออกหน่วยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มกางเต็นท์นะครับผม
บ่เหงาแล้วนะ
ลูกค้าคนแรกก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม ยังกางเต็นท์ไม่เสร็จเลยนะครับ ลูกค้าคนแรกเริ่มมาแล้ว เวลาเพื่อนตัดเราต้องมาดูเพื่อเป็นทฤษฎี มุมเนี้ยให้มันคม ให้หวีผมมาด้านหน้าแบบนี้ เห็นไหมครับ ไรผมมันแทงมาด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้ว มือประคองกันลงตรงแบบนี้เลย ตรงๆแบบนี้ ดันออกมาทางนี้ ไม่ได้ดันลงนะ ดันออก จะเป็นลูกค้าคนต่อไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนวนกันไปแต่ละคนนะครับ คนที่ไม่ได้ตัดก็จะดูเพื่อนเหมือนเดิมนะครับผม ดูไปเพื่อเป็นทฤษฎีไว้นะ โอเค ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับผม เริ่มคึกคักแล้วนะครับผม นักเรียนได้ตัดครบทุกคนนะครับ ทุกวันนะครับผม เรียนกับผมนะครับ ได้ฝึกตัดหัดจริงแบบนี้ทุกวันนะครับ สอนตั้งแต่ทรงมาตรฐานจนถึงทรงแฟชั่นสไตล์วินเทจนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้ดูผลงานของนักเรียนแต่ละคนนะ โอเคครับผม ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาที่ตลาดช่างสว่างนะครับ ก็มาแวะตัดผมฟรีกับเราเป็นประจำนะครับผม ตอนนี้นักเรียนเราก็ได้ตัดคนละ2 ถึง 3 หัวแล้วนะครับ แต่ละคน เห็นไหมครับ นักเรียนทุกคนตัดได้หมดแล้ว นี่เลย โอเค มา
เด็กยังยิ้ม
ชมครับชม นั่งชม อิหยังเกาะ
กระดิกคิ้วทีเดียวท้องน้อง
<laughs> กระดิกคิ้วทีเดียวท้องนะน้องนะ บ่ โอ้ยเนาะ โอ้ อันตรายแท้วะ <laughs> คาแรคเตอร์วะ โอ้ ของแท้เลย กระดิกคิ้วซื่อๆ ท้องเลยวะ
โอ้ ไปใกล้ผู้หญิงบ่ได้เลย
<laughs> ตัดผมบ่ได้เลยบัดนี้
ใกล้ผู้หญิงนี่ตายเลยนะ
เปลี่ยนก็จะบีเลย เออ
ใกล้ผู้หญิงนี่ท้องเลย
โอ้
คมไปเรียบร้อยเลย
เจอคำคมไปเรียบร้อยเลย โอเค ดูองศาคราวนี้ <laughs> ท้องเลยนี่ <laughs> อันนี้คิ้วเนี่ยดิ
โอ้ คาแรคเตอร์ เป็นคิวคือทองเลยหายเลย